Let's start a riot tonight, a pack of lions tonight.
ลุคไม่ซ้ำจำไม่ลืม ออกงานแต่ละครั้งทำถึงมาก ออร่าซุปตาร์โฮ่งเกิน ได้เจอกันแล้วสำหรับลิซ่า-ญาญ่า ยิ่งพอได้ฟังบทสนทนาชัดๆ มีความน่ารักเพิ่มขึ้นอีกล้านเท่าเลย น้องลิสดูตัวเล็กตัวน้อยถ่อมตนมาก ชมพี่ย่าว่าสวยจังเลย ขณะที่พี่ญาญ่าก็เกรงใจน้องมากๆเช่นกัน ขอถ่ายรูปคู่น้องลิสบอกดีใจที่ได้เจอ
สวยจังเลยวันนี้
1 2 3 1 2 3
ซึ่งน้องลิซ่าก็ปลื้มพี่ญาญ่ามานานมาก ยกให้เป็นนางเอกในดวงใจกันเลย โดยงานนี้ลิซ่าก็ทำดีเกินคาด เล่นเอา FC และชาวเน็ตเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน นี่ขนาดประกาศก่อนเริ่มงาน 40 นาทีว่าลิซ่าจะมาเข้าร่วมจริงๆ ยังทำได้ดีขนาดนี้ ของแท้มาทีหลังสุด ปิดท้ายก่อนเริ่มงาน เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากเลย เพราะนี่เป็นการร่วมงานหลุยส์วิกตองครั้งแรกของลิซ่าหลังมีตำแหน่งในแบรนด์อื่นๆมาอย่างยาวนาน แถมยังมีโมเมนต์ถ่ายภาพกับดีไซเนอร์ของแบรนด์ จนแฟนๆ อดรุ้นข่าวดีว่าจะเห็นลิซ่าได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ไม่ได้เลย ลิซ่าปรากฏตัวในลุคสุดแซ่บและ unique มีความเป็นตัวเองสูงมากกับแจ็คเก็ตจากคอลเลกชันสปริง 2018 ลายปักสะดุดตา
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
ซึ่งลุคนี้ยังเคยถูกจัดแสดงในนิทรรศการ Counter Culture ปี 2023 ที่พระราชวังเคนซิงตันที่พำนักเก่าของเจ้าหญิงไดอาน่าอีกด้วย คอลเลกชันนี้เป็นคอที่นิโคลัสได้รับคำชื่นชมมากที่สุดคอหนึ่งเลย ลองนึกภาพชุดที่คุณเคยดีไซน์เมื่อ 6 ปีก่อน มีคนดังขนาดนี้เอากลับมาใส่ใหม่ Mix and Match ได้ดีขนาดนี้จะน่าภูมิใจแค่ไหนกันเชียว ต้องบอกเลยว่าทีมของลิซ่าเขาทำการบ้านมาดีมากจริงๆ เป็นมืออาชีพใส่ใจทุกรายละเอียดดูความโปรนี่สิ เย็บแก้กันสดๆ เพื่อให้ชุดเข้ากับลิซ่าและออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ขนาดสร้อยก็ยังเย็บติดกับเสื้อ ไม่ให้ขยับเวลาถ่ายรูปเป๊ะมาก
I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Hold 'em, let 'em hit me, really, baby, stay with me. Look at intuition,
เอ็นดูตาลิสกินไปทำผมไปด้วยเคียวแก้มตุ๋ยเลย เป็นการออกงานที่น่าประทับใจ เรียกแสงแฟลชได้จากตากล้องทั้งงาน การันตีการเป็น main event และแขกคนสำคัญของแบรนด์ด้วยการนั่ง front row ประกบคนดังระดับโลกไปเลยค่ะ
Ain't like no one you met before. I'm running for the front when they're all running for the door. And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, 'cause I'm on a mission.